แล้วไปตรวจไปไปตรวจอะไรผู้โดยสารน่ะ
คือที่เข้ามาเมื่อกี้น่ะพวกเรากำลังเลิกพอดีก็เลยได้เก็บเอกสารลงกล่องไปนะแต่ถ้าจะแต่ถ้าจะกรอกก็ไม่เป็นไรเอาที่ความสะดวกเขาเป็นหลัก
เอาไม่ใช่ดิคุณก็ต้องบอกว่ากรอกก่อนแล้วไปตรวจผู้โดยสารทำไม
มันไม่ใช่มันเป็นขั้นตอนของการทำงานครับ
ก็ไม่ใช่เมื่อกี้บอกเขาบอกว่าให้ตรวจกรอกเอกสารก่อนเลย
เอากรอกที่หลังก็ได้ก็ไม่เห็นแปลกกรอกที่หลังก็ได้
ในการตรวจอ่ะ แล้วเขาบอก กรอกได้ไงอ่ะเขาไม่ได้กรอกเลยไม่บอกเขากรอกเลยเมื่อกี้น่ะ
เอาก็ไม่ยากก็เอามากรอกก็ได้นี่เขาเตรียมมาแล้ว
เอามันก็ก่อนตรวจก็ต้องกรอกก่อน
เออก็กรอกก็ได้มันเป็นการขั้นตอนทำงานของตำรวจมันจะเกี่ยวอะไรมันไม่ได้ผิดระเบียบตรงไหน
ไม่ผิดยังไงครับผมขั้นตอนพรบยาเสพติดมันต้องกรอกเอกสารก่อนก่อนที่ตรวจเขาที่
เอามันผิดตรงไหนล่ะมันผิดตรงพวก โอ้โหมามามากรอกถ้าอยากจะกรอกก็มากรอกก็ไม่ได้ว่าอะไร
เออต้อง ทำไมไม่กรอกก่อนตรวจล่ะ
โอ้โห
มีท่าน
มันเกี่ยวอะไรกับคุณนะผมถามหน่อย
ไม่ไม่เกี่ยวไงผมเป็นประชาชนผมจะลงมาตรวจสอบดูลงมาสอบถามดู
เออมันเกี่ยวอะไรตำรวจเขาทำงานเขามีขั้นตอนอยู่มันจะเกี่ยวอะไรกับคุณล่ะ
ขั้นตอนยังไงล่ะท่านนี่ก็ต้องกรอกก่อนที่ไม่เห็นเขากรอกเลย
เออคุณมาวุ่นวายอะไรกับการทำงานของพวกผมอ่ะ
ผมมาถามดูไง
เอ้า
ถามดูขั้นตอนการปฏิบัติงานนั่นนั่นนั่นหน้าที่
เขาอยากจะกรอกก็มากรอกก็ไม่ได้ว่าอะไร
กรอกที่ไหนถ้าเขาไปบอกถ้าท่านไม่บอกเขากรอก
เอามากรอกที่อยากจะกรอกก็มาดิ
เอาอยากกรอกไหมท่าน
เออเขาไม่อยากจะกรอกจะไปบังคับเขาได้ไงอ่ะ
น้องอยากกรอกไหมอยากกรอกไหมอยากกรอกไหม เขาบอกไม่ได้กรอกเอกสารเลยล่ะไม่กรอกเขาล่ะ
เอาคุณถามเขาหรือถามเขาที่เขาอยากจะกรอกไหมอ่ะ
เอาเรา ขั้นแรกเรามากรอกก่อนไหม
พวกคุณอยากจะกรอกไหมล่ะ
เอาเรามากรอก
ก็ต้องกรอกก็ต้องบอกให้กรอกก่อนที่ตามพรบยาเสพติดต้องกรอกก่อนท่าน
เออ มันก็ไม่เกี่ยวกันน่ะ มันเป็นระเบียบมันเป็นขั้นตอน
เอาเรามากรอกก่อนไหม
มันไม่ได้ใช่ข้อกฎหมายที่ว่ามันจะผิดจะถูกเข้าใจไหม
เอาท่านก็ต้องทำถูกต้องตามระเบียบที่น้องอยากกรอกไหมคะน้อง
เอ อ คุณก็วุ่นวายไปเรื่อยไม่รู้ระเบียบเออ
ผมพูดมาตรงไหนล่ะผมมาสอบถามดูว่าทำไมไม่กรอก
เออ
เราเราเรา
เอกสารก่อน
ผมก็ถามเขาคุณไปบังคับเขาได้ไหมล่ะ
มากรอกไหม เอา
เอา
มันไปบังคับเขาไม่ได้
เอา
เอาเอา
เรา เราเรามากรอกอ่ะคนแรกหรือไหม
เออ
นะ
เราแล้วเรามากรอกนะเรามาตรวจสอบเราก็มากรอกที่เขาคุณมา
คุณจะกรอกทำไมล่ะจะกรอกทำไมล่ะจะกรอกทำไม
ตัวเองยังไม่อยากกรอกเลย
ให้ผมตรวจฉี่เหรอ
แล้วคุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องคุณมาวุ่นวายอะไรล่ะ
ผมมาดูยังไงท่านภาพยนตร์ผมมาดูยังไงผมมา
ผมเอ้าผมไม่ได้เรียกคุณตรวจด้วยอ่ะ
ก็อย่าง
ดู
เออผมไม่ได้เรียกคุณตรวจแต่คุณมาวุ่นวายอะไรอ่ะ
นั้นก็อยู่ตรงส่วนนี้
คุณมาตรงไหนผมมาถามดูท่าน
เอ้าก็มาวุ่นวายไม่เลยที่ทำกันอยู่เนี่ย
ผมมาตรงไหนล่ะ
เราก็เลิกของพวกเราไป
เราจะกรอก
จะให้ผมจะให้ผมกรอกทำไมอ่ะ
แล้วเนี่ย โอ้
อ้าวถ้าอย่างนั้นเหรอเขาก็ไม่อยากกรอกเหมือนกัน
ไปไปเก็บเก็บไม่เป็นไรเออเก็บไป
เอา เอาเอาเข้าไปท่าน
เราเลิกแล้วอ่ะ
เอาไปเอาไปผมมาถามดูไงทำไม
เออก็มาวุ่นวายอะไรกับเรา
ผมมาสอบถามว่าทำไมถึงไม่กรอกเอกสารก่อนตรวจเขา
เอา คุณไปถามเขาเขาอยากจะกรอกไหมไอ้เรื่องกรอกก่อนกับกรอกทีหลังมันไม่มีปัญหาเข้าใจไหม เออเราเอาที่เขาสะดวกเป็นหลัก
เราจะรู้ได้ไงว่าวันนี้กรอกกี่กี่ครั้งกี่คนตรวจกี่คนก็ต้องกรอกเอกสารเพื่อยืนยันว่าวันนี้ตรวจกี่คนรายงานผล
คุณเป็นตำรวจหรือเปล่าทำไมคุณไม่รู้ทุกอย่างกันเลย
ผมเป็นประชาชน นี่ผมอยากรู้ตามเถื่อนนี้ครับผม
เออ
ผมมาสอบถามดูผมรับปฏิบัติขั้นตอน
ฟังนะครับ
ท่านเองท่านอธิบายมาที่
ถ้าถ้าจะมาเพื่อจับผิดเนี่ย
ผมไม่ได้มาจับผิด
อย่าทำอย่างนั้นแต่ถ้าหากจะมาเพื่อเออติเพื่อก่อนนะไม่ไม่มีปัญหาอะไรหรอก
มาสอบถามผมมาสอบถามไง
คนนี้เรามาวันนั้นที่ผมเลิกด่าน
เออ
เออผมมาสอบถามดูฉันเองมันมันถูกต้องหรือเปล่า
นี่แหละคนเดียวกันนี่แหละ
โอ้ยเราไม่ได้ทำผิดอะไร
เออ
เราไม่ได้ทำผิดอะไร
จะมาหาว่าผมมากวกคนทำไมล่ะ
วัน
ผมมาสอบถามดีๆผมมาสอบถามผมผ่านทางมาก็อยากสอบถาม
วันนั้นคนสุดท้าย
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณขอบคุณที่ช่วยกันตรวจสอบ
ว่ามันยังไงกันเนี่ยขั้นตอนเป็นยังไงมั่ง และพวกท่านบางครั้งผมมาผมมาแนะนำว่าในการตรวจคนในการตั้งจุดตรวจเนี่ย
อืม ไม่ต้องแนะนำหรอกครับเพราะพวกเรารู้ขั้นตอนอยู่แล้วไม่ต้องแนะนำพวกเราหรอกพวกเรา
ถ้าไม่ทำให้ถูกต้องล่ะท่าน
รู้ขั้นตอนอยู่แล้ว
ในการที่คุณเรียกเรียกตรวจเขาเนี่ยกล้องบางที
เอาอย่างนี้วันหน้าคุณมาร่วมตั้งด่านด้วยก็แล้วกันจะได้รู้เออ
ได้เดี๋ยวผมมา บางท่านบางนายจะมาจะมาติดกล้องเลย เพราะแต่แรกผมแนะนำไปในการที่ตั้งจุดตรวจต้องมีกล้อง body camera คำสั่งปฏิบัติปฏิบัติต่างๆก็ใช่ไง
เอาอย่างนี้ถ้าติดเพื่อก่อไม่มีปัญหาหรอก อืมติดเพื่อก่อไม่มีปัญหาแต่อย่ามาเพื่อจับผิดกันอย่างนั้นมันไม่ถูกเพราะว่าทุกคนเขาก็เหนื่อยไม่ใช่ผมไม่ได้ว่า
ผมจะผิดตรงไหนผมมาสอบถามว่าในการตั้งจุดตรวจยังไงบ้าง
ผมไม่ได้ว่า
ผมจะผิดเหรอ
แต่อย่าเพิ่งมีเจตนาอย่างนั้นเข้าใจไหม
ผมมาดูว่าในขั้นตอนการปฏิบัติในการตั้งจุดตรวจมันถูกต้องตามระเบียบหรือไม่คำสั่งที่ออกมา
เออ แล้วพวกเราพวกเราก็ไม่เรียกเขาตรวจด้วยเข้าใจป่ะ
เดี๋ยว อ้าว
อ่าแล้วคุณมาถามนู่นถามนี่มันไม่ถูก
ไม่เรียกผมก็มาสามารถสอบถามได้ผมสงสัยไง
คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะถามไงเพราะว่าคุณไม่ได้คุณไม่ได้ถูกตรวจสอบเข้าใจไหม
ในภาคประชาชน ผมก็ลงมาสอบถามดีในการที่คุณจะมาตรวจฉี่ประชาชนเนี่ย
เออคุณอย่าไปอะไรกับพวกเขาดิเพราะเขา